สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เจียงอี้ทูตตรวจการของจักรวรรดิมังกรเวหา นี่เป็นเรื่องน่าขันที่สุดในพิภพนี้เลย นี่เป็นความคิดของทุกคนที่อยู่ในโถงพระราชวัง แม้แต่องค์หญิงหยุนเฟยเองก็ยังรู้สึกขบขันนัก ผู้ทรยศที่ทำการกบฏและยังเป็นผู้หลบหนีของทั้งสองอาณาจักรได้เริ่มชีวิตใหม่และกลายเป็นทูตตรวจการของจักรวรรดิมังกรเวหางั้นหรือ เขายังเปิดตัวอย่างผ่าเผยในการมาร่วมงานเลี้ยงราชอาณาจักรแถมยังบอกให้ผู้คนคารวะเขาเมื่อเขาเข้ามา นี่มันเป็นฉากละครหรืออะไร เดิมเหล่านักปราชญ์และแม่ทัพจากอาณาจักรต้าเซี่ยที่โกรธเกรี้ยวอยู่แล้วก็ต้องโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิม จักรวรรดิมังกรเวหานั้นมีเพียงแค่นาม แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอำนาจอยู่จริง คนเหล่านั้นไม่ได้เคารพแม้กระทั่งผู้บัญชาการเมืองหลิงที่ประจำอยู่ในอาณาจักรต้าเซี่ย ก็อย่าหวังว่าเจียงอี้ที่เป็นทูตตรวจการที่มาจากไหนก็ไม่รู้จะถูกเคารพเลย หนึ่งในแม่ทัพยืนขึ้นมาแล้วชี้ไปทางเจียงอี้และตะโกนออกมา เจ้าเป็นใครกัน ถึงได้มาขอให้พวกเราคารวะเจ้า ทหารอยู่ไหนกัน ลากมันลงไปและตัดหัวมันซะ เจียงอี้บังคับตัวเองให้เมินซูรั่วเสวี่ยและจับจ้องสายตาไปยังองค์ราชาสูตีหวังพร้อมคว้าดาบทองคำที่เอวของเขาแล้วชูมันขึ้นมา อีกมือหนึ่งถือตราประทับมังกรทองก่อนที่เขาจะตะโกนออกมา องค์ราชาแห่งอาณาจักรต้าเซี่ย มองใกล้ๆนะพยะคะไม่ใช่ว่านี้คือดาบประจำตัวผู้สำเร็จราชการแทนจักรวรรดิ ตราประทับขุนนางนี่จะเป็นของปลอมได้หรือผู้ตรวจการผู้นี้ถูกแต่งตั้งโดยราชสำนักเพื่อเป็นตัวแทนของจักรพรรดิในการตรวจตราดินแดน และข้ามีอำนาจในการตัดหัวองค์ราชาหรือเหล่าขุนนางที่ทรยศอาณาจักรต้าเซี่ยเป็นบริวารของจักรวรรดิมังกรเวหาใช่ไหม ถ้าหากว่าไม่ใช่เช่นนั้นนี่ก็เป็นการก่อกบฏแบบเปิดเผย ท่านนำตัวข้าออกไปตัดหัวก็ได้แต่เมื่อองค์จักรพรรดิทรงประกาศราชโองการลงมาให้ทั้งห้าอาณาจักรกำจัดกบฏ อาณาจักรต้าเซี่ยของท่านจะสามารถต้านกำลังของกองทัพทั้งห้าได้หรือ เจียงอี้ใช้แก่นแท้พลังสำคัญในการทำให้คำพูดของเขาดังก้องออกไปทั่ว ทุกประโยคนั้นถูกคลุมด้วยความตรงไปตรงมาและเปี่ยมล้นไปด้วยพลัง ทุกๆคำพูดนั้นสะท้อนอยู่ในหูของขุนนางทุกคนจนทำให้สายตาของบางคนเผยความกลัวออกมา นี่ ซูตี๋หวังเดิมทีเป็นคนขี้ขลาดและไร้ความสามารถอยู่แล้ว หลังจากการดื่มสุราและมัวเมากับนางบำเรอมานานหลายปีทำให้สติสัมปชัญญะของเขาลดลง ทำให้เขากลัวคำขู่ขวัญของเจียงอี้ไปโดยปริยาย เมื่อเขาเองไม่ลังเลที่จะขายธิดาของเขาให้อภิเษกเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ไม่ใช่ว่ามันชัดเจนแล้วหรือว่ามันเป็นเพราะเขากลัวว่าอาณาจักรเสินหวูจะกลับมาโค่นล้มอาณาจักรของเขา ในตอนนี้เมื่อเขาได้ยินที่เจียงอี้พูดว่ากองกำลังทั้งห้าอาณาจักรจะมากำจัดพวกเขา เขาก็เกิดความตระหนกและก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมพูดด้วยเสียงดังฟังชัด ท่านผู้ตรวจการเกรงว่าท่านจะเข้าใจผิด สูตีหวังไม่มีเจตนาที่จะก่อกบฏเพื่อต่อต้านจักรวรรดิเลย อาณาจักรต้าเซี่ยนั้นรับใช้ราชสำนักด้วยความซื่อสัตย์มาเสมอ ทำไมเราถึงจะทำการกบฏได้ล่ะ ทุกสิ่งล้วนแต่เป็นความเข้าใจผิดกันทั้งนั้น หยุนเฟย คณะทูตจากอาณาจักรต่างๆและแม้แต่เหล่าขุนนางของอาณาจักรต้าเซี่ยเองยังแสดงปฏิกิริยาที่เคลือบแคลงใจ แม้กระทั่งมีสายตาที่เย้ยหยันและติเตียนออกมา พร้อมกับความผิดหวังในดวงตาของเหล่าขุนนางของอาณาจักรต้าเซี่ย จักรวรรดิอาจมีอำนาจเพียงในนามแต่อย่างน้อยก็ไม่มีอาณาจักรใดกล้าที่จะต่อต้านพวกเขาอย่างโจ่งแจ้ง แต่ทั้งหกอาณาจักรนั้นมีอิสระในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมา จักรวรรดิอาจปกครองทวีปในนามแต่ความเป็นจริงแล้ว ความสง่าผ่าเผยของพวกเขาได้หายไปแล้ว ซึ่งประชาชนจากอาณาจักรทั้งหกจะเคารพจักรวรรดิมังกรเวหาจริงๆหรือ ในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมาจักรวรรดิได้โค่นล้มอาณาจักรใดไปบ้างหรือไม่กัน แม้ว่าพวกเขาจะคิดเป็นหมื่นตลบแต่คำตอบที่ได้ออกมาก็คือไม่ แม้ว่าอาณาจักรต้าเซี่ยนั้นจะอ่อนกำลังและเกิดความเกรงกลัวต่อจักรวรรดิแต่สูตีหวังก็ยังคงเป็นองค์ราชาของอาณาจักรอยู่ ไม่ใช่หรือ เขาหวาดกลัวทูตตรวจการต่ำช้านี่ได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะไม่ตัดหัวเจียงอี้แต่เนรเทศเขาออกไป ราชสำนักจะประกาศราชโองการให้ห้าราชอาณาจักรก่อสงครามหรือ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แม้ว่าจะมีราชโองการลงมาอีกห้าอาณาจักรจะตอบรับราชโองการหรือ ไม่ใช่ว่าอาณาจักรทั้งหกอยู่มานานกว่าหมื่นปีแล้ว ทำไมอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งไม่ขึ้นมาครองทวีป ไม่ใช่เพราะพวกเขากำลังคานอำนาจซึ่งกันและกันหรือ ทำไมในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมาจักรวรรดิจึงไม่สามารถฟื้นอำนาจขึ้นมาได้ ทำไมจึงไม่สามารถทวงคืนอาณาเขตได้ ไม่ใช่ว่าจักรวรรดิถูกยับยั้งไว้โดยขั้วอำนาจทั้งหกหรอกหรือ ใครบ้างที่ไม่เข้าใจในสำนวนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หากอาณาจักรต้าเซี่ยถูกโค่นลงไปในเวลานี้ ไม่ใช่ว่าอาณาจักรเทียนเซเวียนและอาณาจักรเซิ่งหลิงจะเป็นอาณาจักรต่อไปหรือ เมื่อสูตีหวังกล่าวจบเขาก็ตระหนักได้ว่าเขาอาจแสดงตัวไม่เหมาะสมแก่การเป็นองค์ราชา เขาถอนหายใจออกมาและต้องการที่จะพูดอะไรบางอย่างเพื่อไกล่เกลี่ยสถานการณ์ แต่ทันใดนั้นเจียงอี้ก็ดึงดาบทองคำออกมาแล้วชี้ไปที่แม่ทัพที่ดูถูกเขาพร้อมตะโกนออกมาด้วยความหยิ่งยโส ราชาซูในเมื่อท่านไม่ได้มีเจตนาจะก่อกบฏแล้วเหตุใดจึงปล่อยให้คนทรยศผู้นั้นดูถูกผู้ตรวจการ แล้วยังคิดจะนำตัวข้าไปตัดหัว ทำไมคนทรยศเช่นนี้จึงเป็นแม่ทัพแห่งอาณาจักรต้าเซี่ยไปได้นะ นี่ช่างเป็นเรื่องน่าขันที่สุดในพิภพเลย ราชาซูท่านอยากให้ผู้ตรวจการผู้นี้ตัดหัวไอ้คนทรยศให้ท่านไหม หรือท่านจะทำมันด้วยตัวเองดีละขอรับ เสียงภายในโถงพระราชวังเกิดเสียงซุบซิบฮือฮาที่ดังสนั่นไปทั้งทั้งโถงและเกิดความโกลาหลขึ้น อะไรคือความหมายของการไร้ซึ่งเมตตาเมื่อมีอำนาจ อะไรคือความหมายของการอวดดี อะไรคือความหมายของความหยิ่งยโส ในวันนี้ทุกคนมีโอกาสได้เห็นความหมายเหล่านั้นในตัวบุคคลคนนี้ เมื่อวานนี้ผู้ทรยศเจียงอี้ยังเป็นที่ต้องการตัวจากทั้งอาณาจักรเสินบู่และอาณาจักรต้าเซี่ยอยู่เลย แต่ในวันนี้เขาได้ผลิกผันมาเป็นทูตตรวจการของจักรวรรดิมังกรเวหาและทำการต่อรองอย่างเปิดเผยที่โถงพระราชวังพร้อมกับผู้ใต้บัญชาทั้งสอง ในตอนนี้เขายังต้องการที่จะตัดหัวแม่ทัพของอาณาจักรต้าเซี่ยอีก หลิงเชียงและหลิงเจี้ยนเริ่มเปลี่ยนท่าทีทันที ขาของพวกเขาแทบจะอ่อนยวบและกองลงไปกับพื้น ใต้เท้าน้อยผู้นี้ช่างรุนแรงเหลือเกิน นี่เขาเชื่อว่าไม่มีใครในอาณาจักรต้าเซี่ยกล้าต่อต้านเขาจริงๆหรือ หากเขาทำให้คนเหล่านี้โกรธพวกเขาทั้งสามอาจถูกหาเป็นศพออกไปเป็นแน่ ริมฝีปากเรียวๆขององค์ราชาขยับเล็กน้อย เขาทั้งอับอายและรู้สึกสูญเสียทุกสิ่ง เขามองไปที่แม่ทัพใหญ่สูตีกัวและขุนนางนักปราชญ์อันดับหนึ่งของอาณาจักรต้าเซี่ย ซูตงสร้างสูตีกัวแสดงท่าทีเคร่งขรึมออกมาเนื่องจากในวันนั้นเจียงอี้ทำให้เขารู้สึกอัปยศเป็นอย่างมาก และเมื่อเห็นว่าสุตีหวังทำอะไรไม่ถูกกับสถานการณ์เช่นนี้เช่นนั้นเขาคงต้องก้าวออกมาพูดแทนแม่ทัพผู้นี้นั้นยังมีสายเลือดเดียวกันกับองค์ราชาองค์นี้ด้วย เขาก้าวขาออกไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและควบคุมจิตสังหารของตัวเองเอาไว้แล้วพูดกับเจียงอี้พร้อมกำหมัดแน่นผู้ตรวจการเจียงในเมื่อมันเป็นการเข้าใจผิดกันก็ขอให้ปล่อยเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ไปเถิด ถึงแม้ท่านจะไม่ไว้หน้าข้าแต่ท่านก็ควรไว้หน้าองค์ราชาบ้างใช่ไหม การไว้หน้ามันมีไว้เพื่อสงวนแก่กันและกัน เจียงอี้ปล่อยลมหายใจเสียงดังออกมาและดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีการประนีประนอมใดๆ เขาเลิกคิ้วและพูดขึ้นมาอย่างเฉยเมยแทนว่าเจ้าเรียกข้าว่าผู้ตรวจการเจียง หากเทียบตามลำดับแล้วเจ้านั้นยศต่ำกว่าข้ามากนักไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ว่าเจ้าควรเรียกข้าว่าใต้เท้าเจียงหรือนี่เจ้าจิตสังหารนั้นได้พรั่งพรูออกมาจากร่างของสูตีกัวและเขาแทบจะเข้าไปทุบเจียงอี้ให้ตายภายในหมัดเดียวเจียงอี้ผู้นี้ต่ำช้าเกินไปแล้ว เมื่อสูตีหวังเห็นว่ามันกำลังจะเปิดความขัดแย้งเขาก็หัวเราะออกมาด้วยความอับอายเอาหน่าเอาหน่าผู้ตรวจการเจียงโปรดอย่าถือสาแม่ทัพใหญ่ลงมาซะทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดกัน หวังว่าผู้ตรวจการเจียงคงจะไว้หน้าราชาผู้นี้บ้างนะ ว่ายังไงละเจียงอี้ยังคงนิ่งงันทำให้บรรยากาศโดยรอบนั้นอึดอัดเป็นอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรต้าเซี่ยต่างพากันระเบิดจิตสังหารออกมาและอาจไม่สามารถควบคุมมันไว้ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีก่อนที่พวกเขาจะออกไปฆ่าเจียงอี้และผู้ใต้บัญชาทั้งสองที่มากับเขา ภายใต้เสื้อผ้าของหลิงเชียงและหลิงเจี้ยนเปียกโชกไปด้วยเหงื่อแต่พวกเขาไม่กล้าพูดอะไรออกไปในเวลาเช่นนี้และทำได้เพียงแค่มองเจียงอี้อย่างจนใจสายตาของพวกเขาบอกใบ้เจียงอี้อย่างชัดเจนมากว่าให้ถอนตัว หากเขายังทำเช่นนี้ต่อไปพวกเขาคงไม่สามารถรับไหวผู้ตรวจการเจียงในขณะนั้นเสียงของซูรุเสวียที่สงบนิ่งก็ดังออกมาหลังจากที่นางตะโกนออกมานางก็เหลือบตามองไปที่เจียงอี้และเย้ยหยันใต้เท้าผู้ตรวจการ คงมีอำนาจมากสินะเฮท่านไม่แม้แต่จะไว้หน้าองค์ราชาผู้เป็นบิดาข้า ทำไมตอนนี้ท่านไม่ฆ่าเสด็จพ่อและฆ่าเสียเลยล่ะในที่สุดใบหน้าที่ไร้อารมณ์ของเจียงอี้ก็เผยความรู้สึกออกมาบ้างดวงตาของเขาเผยรอยยิ้มอันขมขื่นขณะที่ยิ้มกว้างออกมาแล้วพูดว่า ผู้ตรวจการผู้นี้ไม่ไว้หน้าผู้คนทั่วพิภพได้แต่หากเป็นองค์หญิงรั่วเสวียและองค์ราชาซูผู้ตรวจการผู้นี้นับถือพวกท่านเป็นอย่างสูง เรื่องเหล่านี้ควรจบเช่นนี้องค์ราชาซูท่านจะไม่เชิญให้ข้านั่งหน่อยหรือ
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ